โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้อยู่กับผม Tagoling PT เช่นเคยและในวันนี้เราอยู่กัน Minecraft อ่า Simple Zombie นั่นเอง ซึ่งเรียกว่า Simple ก็ไม่น่าจะได้เพราะดูสิ่งที่ผมได้มาตอนเกิดสิ มันไม่ได้เรียกว่า Simple แล้วเอาจริงๆ แล้วไอ้มะพร้าว stick แล้วก็ crab claw นี่ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะพอดีว่าผมเพิ่ง อ่าที่จะสังหารปูเสฉวนไป ซึ่งตอนเกิดมาผมก็ได้ของพวกนี้มาเลย เพราะฉะนั้นขออนุญาตใส่ชุดเลยแล้วกัน ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าเกิดว่าผมไม่มีชุดอะนะอุ๊ ชาวบ้านที่ไหนมันตกอะไรวะเนี่ยมึงเดินระวังระวังกันหน่อยดิ อยู่ดีๆก็มาสร้างหมู่บ้านบนภูเขาเจริญพร mod แบบนี้คือบอกว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ฮะ ผมก็เลยต้องทำความคุ้นชินนะครับผม ผมขออนุญาตเก็บของตรงแถวๆนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเก็บอะไรอย่างอื่นด้วยนะครับผม ไหน stick เอามานี่ ผมอาจจะอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เหนื่อยเฉย ผมอาจจะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้สักประมาณ สองสามวันในเกมนะครับผม แล้วก็ค่อยย้ายออก อันนี้ก็คือผมเล่นแบบว่าเล่นๆเฉยๆนะไม่ได้เล่นจริงจังอะไร แต่ถ้าเกิดว่ามันสนุกแล้วคอนเทนต์มันได้ผลตอบรับดี ผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าผมจะเอ่อสามารถมีอาวุธได้ทุกอย่าง แล้วก็สามารถไปปราบมังกรได้ อันนี้คือจบซีรีส์แบบนี้เลยซีรีส์ซอมบี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ไม่ค่อยสนุกแล้วก็ผลตอบรับไม่ค่อยดี ผมก็คิดว่า จะเอ่อเลิกทำนะครับผมสักประมาณ สี่ห้า อี พี ก็พอละ โอเค เดี๋ยวเราสำรวจกันดีกว่าว่ามันมีอะไร อุ้ยมะพร้าว นี่คือต้นมะพร้าวเหรอเนี่ย แล้วผมโดนอะไรเนี่ยทำไมมี particle สีเหลืองๆมันโดนที่มันอยู่ที่หัว what the fuck อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย ชิโรกุมะตอนที่เอ่อลงมอสวรรค์ก็เจอปลาวาฬลอยฟ้า อันนี้คือผมลง mod ซอมบี้แล้วเจอเกาะลอยฟ้าสองเกาะด้วย ต้องต้องไปสำรวจให้ได้เลย ไม่ไปสำรวจไม่ได้แล้วจังหวะนี้เฮ้ยมีกุ้งด้วย mod นี้ดีแฮะ อยากเอาใส่ในซีรีส์ซีรีส์หลักอะ มันน่ารักดี อู้ อู้หมู่บ้านเป็นมีที่สำหรับทำอาวุธด้วย นายขายอะไรเพื่อน อู้ของดี อันนี้บล็อกนี้ใช้ยังไงเนี่ย ช่างมันแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องตัดไม้ก่อน อย่างแรก เพราะว่าเราพูดพูดมาเยอะแล้ว เอาง่ายๆคือเสียเวลามาเยอะแล้วนะครับผม ไม้โอ๊กเหมือนเดิมนี่แหละ ผมขี้เกียจตัดไม้เอ่ออื่น มันมันไม่ชิน โอ้แล้วตอนฝนตกก็มี particle ฝนอยู่ที่หน้าอีก ตายได้แน่เลย รำคาญตายชัวร์ โอ้แล้วมีเห็ดด้วย มันคืออะไร Orange Bark Mushroom อ่า มันคืออะไรนะ ไม่รู้อะแต่ว่ามันเป็นเห็ดที่เกิดตามต้นไม้นะครับผม คล้ายๆ รูปร่างคล้ายๆถ้วยอะไม่ก็จาน มันจานดิ ถ้วยมันต้องเป็น เออช่างหัวมัน เฮ้ย มันนี่ดี ตัดทีหายไปหมดต้นเลยเออ โอเค เดี๋ยวเราจับน้องปูมาทำอาหารต่อ โอเค เปลี่ยนใจไม่ทารุณน้องปูดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจึบเรียบร้อย อันนี้คือเวลาตอนไหนเนี่ย อย่าบอกนะเป็นเวลาตอนกลางคืนแล้ว มันเร็วไปปะ คือเร็วมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เป็นเวลาตอนกลางคืนแล้ว เพราะฉะนั้นเอาไม้มา นี่เลยที่ผมเอาเตียงมาวางไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ อู้ เดี๋ยวกล่องนี้เป็นกล่องเก็บของของผมแล้วกัน จืบ เอาปืน เอาปืนมาก่อน มันต้องใช้ แล้วก็เอาไม้มา เอา stick มา แอปเปิลด้วย ต้องการกิน ไอ้นี่คือ mod กิน มีแบบว่ากินแล้วมีแอนิเมชันด้วย โคตรดี แล้วรู้สึกว่าทำไม เอ่อ เอฟ โอ วี ของผมมันถึงขยายขึ้นนะ อย่าบอกนะว่ากินไปแล้วมันมีแรงแล้วมันดีด มา เดี๋ยวผมทำขวานก่อนแล้วกัน ขวานแล้วก็ เอ่อ pickaxe นะครับผมไว้ขุดหิน โอเค เอาจริงๆขุดไปก็ เอ่อ เท่านั้น เพราะว่าเรา เอ่อ มี furnace ฟรีอยู่ อยู่ตรงบ้านนั้นแล้ว แต่ว่าเราก็ ผมคิดว่าขุดเหมือนเดิมดีกว่า อุ้ย ไมล์ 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 อะไรเนี่ย มันคืออะไร achievement ใหม่ ไม่เคยรู้มาก่อน แต่ก็ช่างหัวมันไปแล้วกัน นี่คือแร่อะไรเนี่ย มันคือ เอ่อ all in ground stone มันเป็นแร่อะไรสักอย่างที่ผมไม่สามารถใช้ เอ่อ pickaxe ปกติขุดได้ อืม น่าสนใจ mod นี้น่าสนใจมาก mod pack มันจะมืดแล้วนี่หว่า คือผมลองทดสอบเล่นแล้วแหละในโลกอื่น ก็คือ เอ่อ ตอน ตอนกลางคืนนี่คือแบบว่าซอมบี้เยอะมาก แล้วกำจัดยากมากด้วยปืนเริ่มต้นเนี่ย คือ เอาจริงๆนะมันเล่นค่อนข้างยากเลยแหละ แต่ตอนนี้มึงมาอออะไรกันตรงนี้ พี่ครับ พี่ พี่ มา มายืนอออะไรตรงนี้เนี่ย ไม่สนจะนอน <laughs> กูจะนอน เฮ้ย เรามายืนอออะไรกันตรงนี้เนี่ย เอาเตียงมานี่เลย เอาของมานี่หมด เอาของมา แล้วก็ของกู เอามานี่ จะไป จะไปอยู่ที่อื่น มายืนอออะไรกันตรงนี้เนี่ย รู้นะว่าเตียงมีสองเตียง นอนพื้นกันไม่เป็นหรือไง อ่า เสียงอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว ชาวบ้านต่อบล็อกได้ด้วยเหรอ My God เขายัดมอดอะไรมาไม่รู้นะครับผมเต็มไปหมดเลย ตอนนี้การใช้แรมของผมไปสองกิกแล้ว เว้อ อุ้ย โอ้ย ตาย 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 ไม่ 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 โอ้ย เสียงปืนคือดังโคตร เสียงปืนคือดังโคตร อุ้ย แต่ว่ามอดปืนนี่ดีนะครับผม มอดปืนนี่คือสมจริงมาก ดูท่าการ reload นี่ เอาเรื่อง เอาเรื่อง มอดนี้สมจริงมาก แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตหาทำเลดีๆที่ชาวบ้านมันจะไม่ยืนออกันตรงที่ผมอยู่นะ ก็คือตรงนี้นี่แหละนะฮะ ใช่ เอาจริงๆผมอยู่ตรงนี้จริงๆแหละ ถือว่าเป็นฐานทัพลับของผมแล้วกันเนาะ จึบ มา แล้วก็เตียง เตียงผมวางไว้ตรงนี้ดีกว่า ชึบ หวังว่านอนไปนอนมามันจะไม่ตก ก็คือเราเรียกว่าฐานทัพดีกว่า เราเรียกว่าบ้านไม่ได้ เพราะมันไม่มีหลังคาหรือว่าอะไรไหม หรือว่าอะไรยังชีพเลยนะฮะ เอาอันนี้ อันนี้ ชึบ แล้วก็ craft เป็น furnace โอเค ได้แล้ว furnace แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวเราขุดออกแล้วกัน แล้วก็ต้องขึ้นมาใหม่ <laughs> วิธีการคือวิธีการเข้าบ้านคือแบบว่า โคตรรันทด อึบ อีกแล้วเหรอ ขุดดินเอาก็ได้วะ ไม่ชินกับการที่ไม่มี mod auto switch อะดีนะมี mod mouse tweak ไม่งั้นคือแบบว่าลำบากตายเลย ตอนนี้คือแบบว่าเหมือนเซียน mod ไปแล้วนะฮะ รู้เลยว่าเขาลง mod อัดแมวอะไรมาบ้าง ขวานเอามานี่ เราต้องมีเรามีอะไรที่เผาได้เปล่าวะเฮ้ย มี coconut slice มีอะไรหลายๆอย่างเลย แต่เราไม่ต้องการ เดี๋ยวเราลองหาแร่แถวๆนี้ดูก่อน ถ้าเกิดว่าไม่เจอก็ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตรงนี้ไม่แทบไม่มีแร่อะไรเลย มันคืออะไร coconut อีกแหละ ตอนอยู่แถวๆแถบทะเลนี่คือแบบว่าจะเจอแบบพวก coconut เยอะมาก เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูว่า ฝั่งนั้นมันมีถ่านหรือว่าอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีก็ดี ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ช่างมันนะฮะ เอ็น บี ตรงแถบ Inventory ของผมนี่คืออะไรวะ มันคืออะไร ไม่เคยเล่นจริงๆนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ทดสอบนี่ก็คือผมจะเล่นไม่เป็น จริงๆเลยอะ แบบเล่นไม่เป็นเลยอะซึ่งในนี้ เฮ้ย ทองมาไงเนี่ย เฮ้ย ไม่กลัวหรอกซอมบี้ ไม่ดิ ไม่กลัวหรอก skeleton หรือว่าอะไรตอนนี้กลัวแต่ซอมบี้อย่างเดียวอะ ไม่ใช่ซอมบี้แบบ original มาใน Minecraft ด้วย ซอมบี้แบบซอมบี้ mod อะเออ อันนี้คือแร่อะไรเนี่ย สงสัย เห็นตาสว่างๆด้านในไหม นั่นแหละคือสิ่งที่ผมกลัว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขุดถ่านตรงนี้แล้วก็ไปเลยดีกว่า ก้อนเดียวพอ กูรู้สึกไม่ปลอดภัยจากข้างหลัง รู้สึกเหมือนกำลังจะโดน เอ่อ บางอย่างสวบจากด้านหลัง โอ๊ย ไป ว่ายน้ำเล่นกันดีกว่า ผมคิดว่าเดินทางทางน้ำมันปลอดภัยกว่าเดินทางทางบกอีก ถ้าเกิดว่าเล่น mod เนี้ย รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยตอนที่ เอ่อ อยู่ตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องอัปเกรดตัวเองให้เร็วที่สุดที่เป็นไปได้ แล้วก็ อ่า เริ่มต่อกรกับซอมบี้ได้ปุ๊บ ผมก็จะใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ค้างคาวในเกม เพราะในชีวิตจริงเป็นมนุษย์ค้างคาวอยู่แล้วไม่ต้องห่วง มันมีอีก shader หนึ่งนะครับผมที่ผมอยากลองเปิด แต่ว่าผมลองปิด shader ก่อน อ่ะ และนี่คือบรรยากาศอีก shader หนึ่งนะครับผมที่ มันมีอยู่ใน list ของมันนะนะ ซึ่ง ไอ shader เนี้ยผมโคตรเกลียด เพราะมันโคตรน่ากลัว อันนี้ถึงแม้จะเป็นตอนกลางวันนะ ผมก็เลยใช้เป็น complementary แบบ เอ่อ แบบ low แทนนะครับผม มันมีอยู่ ใน list ของมันนะนะ อุ๊ย raccoon น่ารัก สัตว์จะน่ารักขนาดไหน ถ้าเกิดว่าใช้ shader นี้ก็ขนลุก ขนลุกจริง เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าใช้ shader เนี้ย เอาตรงๆเลยนะ คือมันจะมองแทบไม่ออกเลยว่าตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นขออนุญาต เปลี่ยนเป็น shader นี้เหมือนเดิมเถอะนะ มันทรมานสายตา เออ ดีขึ้นหน่อย แล้วถ้าเกิดว่าถามว่าทำไมผมถึงมองได้ไกลขนาดนี้คือผมปรับเป็นยี่สิบช้างอะนะ ไม่ต้องห่วง คอมผมยังไม่ระเบิด ด้านล่างตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะผมว่า ใช่ มันไม่มีอะไรแล้วนอกจากเสาโง่ๆตรงนี้ แล้วก็รูตรงนี้อีกรูหนึ่งโอ้ย ส่วนตรงด้านนั้นน่าจะเป็น biome swamp นะครับผมที่เท่าที่ประเมินจากต้นไม้อะนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังจะมืดแล้วเดี๋ยวกลับหมู่บ้านกันก่อนดีกว่า ผมไม่อยากจะเอ่อยุ่งกับซอมบี้ตอนช่วงกลางคืนอะนะ เพราะฉะนั้นผมเอาอาหารไปด้วยดีกว่า โอ้ยตกใจหมด โอ้ยตกใจเสียง โอ้โห เสียงดังเหลือเกินไอตัวนี้นี่ ไม่ต้องมายุ่งเลยนะ ไปไกลๆ ยังมียังมีชาวบ้านหลงเหลืออยู่เนี่ย ไม่ไปนอนแล้ว โอ้เดี๋ยวก็โดนซอมบี้กินหมดหรอก ไอพวกนี้นี่ โอเค ตอนนี้คือเรามีเอ่อเหล็กเดินได้ช่วยเราอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้ เวลาเป็นสิ่งมีค่า เราได้เวลานอนแล้ว นี่เนี่ย นอน นนอน นอน เชนอน เยี่ยม เป็นการนอนที่ดี ซอมบี้ก็มาหาเรา หา หา หาเราได้ มันมาหาเราได้ แต่มันก็ตกลงไปอยู่ดี แล้วเราก็ตกลงมาเหมือนเดิม ผมจะไม่ยุ่งกับซอมบี้พวกนี้เด็ดขาดเลย เพราะมันเปลืองกระสุนผมด้วย ผมไม่รู้ว่าจะหากระสุนจากไหน ผมไม่รู้สูตรคราฟกระสุนด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ผมคิดว่าผมต้องทำแบบนี้แหละ นี่ นี่ ทำไมผมยิงไม่โดนมันเลย มีตรงไหนอีกไหม มีตรงไหนอีกไหม ด้านล่างน่าจะเยอะแฮะ ดูท่าด้านล่างน่าจะเยอะ เพราะฉะนั้น แค่ กว่าจะหมด เยอะซะเหลือเกิน เสียงก็ดัง เสียงดังไม่ใช่เพราะอะไรนะ มันน่ารำคาญด้วยซ้ำ โอ้ย สถานะอะไรวะเนี่ย มันคือสถานะอะไรเนี่ย ไม่ก็ แล้ว ไอ้นี่ ไอ้นี่มันวางบล็อกขังตัวเอง อืม เจริญ เพื่อ มึงทำไปเพื่ออะไรอ่ะ มันคือ มันขุดได้ไหม ไม่ได้ ต้องมี pickaxe ต้องมี pickaxe เหล็ก แล้วเหล็กผมจะหาจากไหนได้ ตอนนี้คือแบบว่า เฮ้ย ผมลืมไปผมมีเหล็กเดินได้อยู่ เพราะ เพราะฉะนั้นผมก็แปลว่าผมสามารถหาเหล็กจากเหล็กเดินได้ได้ ไม่ก็ตี มันไม่ได้ตีแรง ต่อตีไกล เรียบร้อย easy จัดๆ แล้วก็ เอาอันนี้มานี่ ผมยังติดสถานะไอ้ซอมบี้โง่อยู่เนี่ย infection สามนาที โอ้ยเจริญพรละรีบรีบ รีบรีบๆขุดรีบรีบๆขุด ของมีค่ารีบๆขุด มันจะมีค่าพอๆกับเพชรแล้วตอนนี้เหล็กอะ รีบๆขุดมีน้อยเหล็กมีน้อย เวลาก็มีน้อย ขุด เยี่ยมสุดยอดไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจสอบว่ามันมีเหล็กตรงไหนอีกไหม อ่าโอ้โหด้านล่างสุดตรงนั้นเลย อย่างไกลไม่ไปหรอกไปเดี๋ยวขุดขึ้นต่อ How to ขึ้นและลงถ้ำ by Tagoling P T จึ๊บ จึ๊บจึ๊บเรียบร้อย easy ขึ้นมาได้แล้ว แล้วนี่คือบล็อกอะไรอีกเนี่ยสีแดงแดง ผมไม่ขุดลงไปสำรวจดีกว่า แล้วตรงนั้น มันคืออะไรอีก มันคืออะไรอีก โอ้โหมีแต่เรื่องน่าสนใจแล้วก็คอนเทนต์ทั้งนั้น โอ้โหรูตรงนั้นน่าไปสำรวจมากแต่แต่แต่ ผมจะไม่ไปสำรวจตอนนี้เด็ดขาดเลย ถึงใจจะเป็นนักสำรวจแต่ตอนนี้ร่างกายยังไม่พร้อมถึงแม้จะมีชุดแบบนี้ก็เถอะ ขนาดมีชุดพวกนี้ ตกใจหมด โอ้โหมันแจ้งเตือนมาทีแบบเสียงดังจัดเดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยปิดเสียงเฮ้ย ถึงใจจะเป็นนักสำรวจแต่ว่าร่างกายไม่พร้อมเฮ้ยแล้วน้องกระรอก ใช่ไหม กระรอกใช่ปะ ถ้ามันถ้าเออถ้าเกิดว่ามันขึ้นมา squirrel ก็แปลว่าใช่ ไหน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 แป๊บนึงอุ้ยน้องไม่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 ขอโทษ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 กดผิดจะไปกดทุบหญ้าไม่เดี๋ยว หยุดอยู่นิ่งๆมัน มันคืออะไร จะได้รู้จะได้เรียกถูกฮัลโหลอย่าวิ่งหนี มันคือมันวิ่งหนีผมตลอดเลย เอาเป็นว่าผมจะเรียกว่ามันมันว่ากระรอกแล้วกัน เพราะว่าผม บางครั้งอะหน้าตามันคล้ายๆแต่ว่าเขาแค่สมมติสัตว์มาเอง ผมก็เลยไม่กล้าเรียกว่ามันเป็นกระรอกอย่างเต็มปากเต็มคำแต่ว่าขอเรียกว่ากระรอกก่อนแล้วกันเพราะหน้าตามันเหมือน จื๊บเดี๋ยวไปที่หมู่บ้านแล้วก็จบคลิปเลยดีกว่าเพราะว่า อ่าผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อแล้วไว้ค่อยคิดคอนเทนต์ใหม่ใน part หน้าแล้วกัน แล้วทำไมตรงนี้มันมีหิมะอยู่ที่เดียวเนี่ย อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มีแต่เรื่องไม่เข้าใจแล้วก็น่าสนใจไปเดี๋ยวกลับขึ้นบ้านเราดีกว่าเรียกว่าบ้านก็ไม่ได้สิมันต้องเรียกว่าฐานทัพ ขนาดหลังคายังไม่มีเลย ไม่คิดจะสร้างด้วยเอาจริงๆไม่เคยคิดจะสร้างหลังคา เพราะสร้างไปมันก็ไม่มีประโยชน์อุ้ยเหล็กสิบก้อนเลยเหรอที่ผมขุดมา ผมนึกว่ามันประมาณเจ็ดก้อนไม่ได้นับ เฮ้ยได้เลย อันนี้ห้าก้อน ถ้าเกิดว่าผมสร้างฟาร์มเหล็กได้เมื่อไหร่ก็จะสร้างนะเอาจริงๆ เพราะว่าผมจะไม่มีวันลงถ้ำเด็ดขาดเลยตอนนี้คือ เราได้เวลาจบคลิปนะครับผมสำหรับใครที่ไม่สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงวันเว้นวันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ต้องรีบปิดคลิปก่อนเดี๋ยวซอมบี้มันมาเสียงดังใส่ นั่นมาแล้ว